พื้นที่ไหนยังแล้งฟังทางนี้กรมอุตุประกาศฉบับที่สามพายุฝนจะเริ่มแล้ว ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้มาแรงทุกภาค ห้าสิบห้า จังหวัดฝนตกหนักพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงพื้นที่ฝนในอีกสิบวันล่วงหน้าในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึง สี่ มิถุนายนรวมถึงพื้นที่ฝนที่จะตกหนักตกแรง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมเดี๋ยวแอดมินจะพาไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับโมเดลฝนที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจากในทุกๆวันแอดมินสังเกตเห็นนะครับว่าฝนเยอะจริงๆซึ่งโมเดลที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นโมเดลการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในแต่ละวันจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม ส่วนจุดสีแดงสีฟ้ารวมถึงสีเขียวทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นจุดที่เกิดจากในด้านของเมฆรวมถึงในด้านของฝนที่ตกในบางพื้นที่นะครับในบางจุด ส่วนจุดสีฟ้าสีเหลืองรวมถึงในด้านของสีส้มเข้มที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นพื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยในขณะนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาในขณะนี้แต่สภาพของฝนที่ตกจริงไม่ได้มากอย่างที่โมเดลโชว์นะครับ แอดมินยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะครับที่บ้านของแอดมินเองโมเดลเริ่มโชว์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงในวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในด้านของฝนตกฟ้าคะนองยังไม่มีซักเม็ดเลยนะครับที่บ้านของแอดมินเองที่เรนพื้นที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษปีนี้แล้งมากจริงๆนะครับฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมาแต่ยังไม่ตก หลายคนบ่นนะครับในช่วงนี้รวมถึงด่าแอดมินเข้ามาใต้โพสต์ของ YouTube ในแต่ละวันแอดมินก็เห็นใจนะครับและเข้าใจสภาพอากาศและอารมณ์ของคนที่ยังไม่ได้รับฝนเลยในช่วงนี้เพราะแอดมินก็เป็นหนึ่งในบุคคลนั้นเช่นกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับและคาดว่าในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์และอุบลราชธานี ส่วนในคืนนี้นะครับบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของฝน ซึ่งมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย รองลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคตะวันออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคเหนือและภาคกลาง และ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล นอกจากในคืนนี้แล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่สาม พื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเริ่ม ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จนถึง สามสิบ พฤษภาคม ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก เน้น บริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรีและตราด ภาคใต้ เน้น บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ เน้น บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เน้นบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ยี่สิบแปด พฤษภาคม เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคใต้ เน้น บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคตะวันออก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม เน้น บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคกลาง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคเหนือ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคม เน้น บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสองจังหวัด นครราชสีมา และชัยภูมิ เนื่องจากล่าสุด กรมอุตุออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สาม แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันเป็นฉบับที่สามนะครับ กระทบในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมเวียดนามตอนล่าง จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยลงสู่อ่าวมาตาบัน ประเทศเมียนมา ลักษณะเช่นนี้ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น ลมกระโชกแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือบริเวณดังกล่าว ขอให้เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมไว้ด้วย ขอให้ติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศ ณ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา กรมอุตุออกประกาศฉบับต่อไป ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้า นาฬิกา ต่อไปแอดมินจะพาไปดูให้ด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ นอกจากบริเวณพื้นที่ที่ที่มีความแห้งแล้งแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู ได้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมรอระบาย บริเวณไร่มันของชาวบ้านนะครับ ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณเอนจอย ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปปภ.รายงานสาเหตุ หอเตือนภัยขัดข้อง ส่งเสียงดังโดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ส่งสัญญาณ เกิดจากข้อผิดพลาดในการทดสอบระบบของบริษัทผู้ผลิต ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ได้เกิดกรณีหอเตือนภัยจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัด ได้ส่งสัญญาณเสียงทดสอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่ตื่นตระหนก ซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้กดส่งสัญญาณเตือนภัยทั้งจากส่วนกลางและในพื้นที่ออกไปแต่อย่างใดนะครับ รวมถึงอุปกรณ์และบันทึกการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ไม่ผิดปกติแต่อย่างใด โดยปภ.ได้ให้บริษัทผู้ดูแลและรับแจ้งระบบการแจ้งเตือนภัยทำการทดสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้น ซึ่งบริษัทได้ประสานไปยังผู้ให้บริการดาวเทียมที่อยู่ต่างประเทศ เพื่อตรวจสอบข้อมูลและรับส่งสัญญาณไปยังดาวเทียม ดังนั้นนะครับ เพื่อให้รับทราบความผิดปกติอย่างทันท่วงที และป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อการแจ้งเตือนระบบเตือนภัย ซึ่งได้กำหนดให้มีการทดสอบการทำงาน โดยเปิดเพลงชาติทุกวันพุธ ซึ่งเป็นรูปแบบของการทดสอบ และเตรียมความพร้อมของระบบพร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อแจ้งเตือนความพร้อมในการใช้งานของหอเตือนภัยแต่ละแห่ง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ